สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล คือเก่าจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับพาพี่พาน้องเฮามาเลี้ยงควายตอนเช้าจ้า กับบรรยากาศอัน อึมครึมจังไดบุจ้าอึมครึมเฉพาะน้องอุ้ยเด้แต่ว่าบรรยากาศมันก็ดีอยู่ มื้อนี้ก็สิมาเลี้ยงเจ้าเก่งเป็นมื้อสุดท้ายจ้าเพราะว่าเจ้าเก่งเฮากะ จะได้ไปอยู่บ้านใหม่จ้า ไปอยู่ทาง อำเภอศรีบุญเรืองจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์ จ้าสายๆอีกจักหน่อยไอ้เพิ่นก็คือสิมาเอาจ้า นี่ก็น้องชอปเปอร์กำลังเลี้ยงอยู่จ้า ที่หลังอยู่นั่นก็คือเจ้าเก่ง ถึงเวลาเนาะจ้าพี่น้อง สมาชิกในครอบครัวก็ต้องได้จากไป จ้ะ นี่ก็คือเจ้าเก่งของเขาจ้ะ กินหญ้าเก่งเก่ง ก็สิ เห็นเจ้าเก่งเป็นคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วจ้าพี่น้องต่อไปก็คือสิได้ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่ บักหลาไปค้ำไปคูนเด้อ ค้ำหน้าคุ้นหลังเด้อ ไปเป็นพ่อพันธุ์ทางอื่นอีก ก็สิคิดฮอดเราโดนอยู่ดอกจ้าคือสิบ่เซาคิดฮอดเราเป็นดอก กินหลายๆเด้อเก่งเอ้ย บักหลาไปค้ำนาคุ้นหลังเด้อลูกเด้อ เก่งเอ้ยคำหนาคุ้นหลังเด้อลูกหลา ไปอยู่บ้านใหม่ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่ก็ให้คำให้คุ้นเด้อ เฮาก็คือสิได้อยู่น้ำกันแต่มือนี่ล่ะในชั่วโมงนี่ล่ะเนาะบักหลา แม่ก็สิคิดฮอดบักเก่งคือเก่าแม่นไปไกลปานใดแม่ก็คิดฮอดเด้อ บักเก่งเข้ามานะลูก ทางเร็วไปนอนน้ำสระใหญ่เร็ว ไปนอนน้ำสระใหญ่
นั่นน่ะ แขกรับ แขกต้อนรับเพิ่นน่ะ ที่ต้อนรับแขกที่ถือเนี่ยฮะ ตอนตัวน้อยๆน่ะ
จ้ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศไล่ควายไปนอนน้ำก่อนจ้ะ น้องอุ้ยกะจักสิเว้าอีหยังดอกพี่น้องก็เบิ่งภาพเป็น บรรยากาศเอาเนาะ
เป็นบนามเป็นมือสุดท้ายที่เจ้าเก่งที่ได้งานรวมกลุ่ม นี่แม่ แฮ่แฮ่แฮ่
ก็เป็นภาพบรรยากาศความทรงจำเนาะจ้ะ เป็นมือสุดท้ายที่เฮาสิได้เลี้ยงเจ้าเก่ง เจ้าเก่งก็สิไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่จ้ะ
คือคือเนี่ย
นี่ก็น้องน้ำที่เจ้าเก้งเขาเคยนอนประจำจ้ะก็สิได้เอามานอนนี่ พอไปน้องอุ้ยก็แค้นไปพี่น้อง เขาเลี้ยงเขาก็ฮักเนาะจ้ะถึงเวลาเพิ่นก็ต้องไปจากเขา คือว่าล่ะของซื้อของขายจ้ะ กับภาวนาให้เจ้าเก้งไป ถือกป่าหญ้าดีๆหมองน้ำท่านาวังดีๆมีเจ้าของไม้ที่ฮัก แพง ก็น้องอุ้ยเนาะจ้าพี่น้อง จ้าก็เป็นภาพสุดท้ายที่เจ้าเก้งสิได้นอนน้ำ แล้วก็สิได้เอาเจ้าเก้งขึ้นรถ คือสิบ่มีเจ้าเก้งในฮักเด้ออีสาน ชาแนล แล้วก็อีสานรีวิวอีกแล้วจ้า
เอาลง นั่ง นั่งลง
จ้าน้องอุ้ยก็ต้องขอบคุณหลายๆจ้าทุกกำลังแรงใจที่ส่งเข้ามาให้กับช่องอีสานรีวิวฮักเด้ออีสาน
นั่งลงหมอบลง หมอบลง อ๋ออย่าเลีย บ่ให้เลีย
ชาแนล แล้วก็ครอบครัวและทีมงานของน้องอุ้ยมื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้ากับคลิปที่เจ้าเก่งสิได้ขึ้นรถ
ตบก่อนนะ
ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่จ้ามื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆจ้า